สวัสดีครับ นี่ก็มาเจอกับผมนะครับ วันนี้กล้วยก็วันนี้ของพี่ FC นะครับของ5จากปทุมธานีนะครับ แล้วก็ของน้องของคุณส้มนะครับ จากบุรีรัมย์นะครับ ทีแรกว่าจะ แยกให้นะครับ เอานี้ก็มารวมนะครับ นี่นะครับ มากล้วยครับมากล้วยครับ นี่ก็ทั้งหมดนะครับ16ตะกร้านะครับ คือของ ตัวของคุณส้มนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกเอาไว้2ตะกร้านะครับ ของคุณส้มนี่ก็จะเอาให้ ถามเขาแล้วนะครับ ว่าให้ใครเป็นพิเศษก็คือให้น้ำเพชรกับ ทองศรีแล้วก็คุณโชคนะครับ นี่ต่างหากนะครับ กล้วยกล้วยกล้วย นี่นะครับ นี่ก็ของ คุณส้มนะครับผมก็จะแยกไว้ให้นะครับ อันนี้ก็ ของคุณ FC ของ5จากปทุมธานีไปเลย3หวี อันนี้ควานของ คุณทองทวีนะครับ ดูครับดูการตื่นเช้ามาต้องฟังเพลงนะครับ โอ้กวนตีนด้วยฮะ <laughs> นี่ครับตอนเช้าก็ช้างจะมาอาบน้ำมาตรงนี้ ซอยซอยซอย เหลืองอลามเลยนะฮะอันนี้3หวีนะครับ3หวีนะฮะ ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะฮะ เห็นไหมครับป้อนๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับ ค่าอาหารนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เอาชุดเล็กก่อนนะครับอันนี้ถือว่าชุดเล็กนะครับ กำลังจะมีชุดใหญ่อีก1ชุดนะครับคือจัดหนักนะฮะ ไม่บอกจำนวนนะฮะ เอาบอกจำนวนก็ได้100ตะกร้านะครับ มีผู้ใจดีนะครับจาก ต่างประเทศนะครับ เป็นคนไทยเรานี่แหละครับ แต่เขาก็อยู่ต่างประเทศเขาจะแบ่งให้เรานะครับ จำนวนครับ100ตะกร้านะฮะ เอาเว้ยเอาเว้ย สาวีครับสาวีครับโอ้โห ครับนี่ก็เท่าทารกนะครับมาเอากล้วยนะฮะ สามวีครับสามวีครับ นี่ก็ควานความแก้วนะครับมันนี่ก็ควานขื่อครับมาเลยครับ สามวีครับสามวีครับ ไปแล้วนะครับ
น่าเสร็จน่าเสร็จ
ครับ นี่ก็นายสมยุคหวังงอนใครนะฮะ
อะไรครับอะไรครับกี่วีครับกี่วีครับ
สามวีครับสามวีครับ
โอเคไปแล้วครับ
<laughs> ลงมาครับลงมาครับนายคำ นี่ก็อย่างที่เห็นนะครับผมแจกแล้วนะฮะ3จัดอยู่จัดเต็มนะครับ หมดแล้วครับ1ตะกร้าครับ นี่นะครับก็ อร่อยอร่อยเลยนะครับ นี่นะครับก็ ขอบคุณนะครับ กล้วยถ้าเรา เร่งให้เขาสุกไวเนี่ย มันไม่ดีนะครับ มันจะยังไงอะ กล้วยก็จะ สุกยังไงสุก มันไม่ดีครับเอาง่ายๆดีกว่าถ้ามันสุกแบบธรรมชาตินะครับ มันก็จะอร่อย มันก็จะหวาน หวานหอมละไม อยู่ในทุกตอน ถอยถอย ยื้อ ไปไม่สวย ชื่อพังสวยนะครับ พังสวยพังสวย สวยสมชื่อนะครับ ไป ไป โอครับโอครับ คุณโอครับ
เอากล้วยก่อนเนี่ย อันนี้มันแจกเครื่องไม่ตอนหรอ
<laughs>
นี่จะเลย
สาม คุณโอนะครับคือพังออก้านะครับ อัน นี่ก็นะครับเห็นไหมครับ สกปรกแต่เช้าเลยนะฮะ <laughs> ว่าเมื่อคืนนะครับฝนตกหนักมากนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับเมื่อคืนนะครับ <laughs> ขี้เกียจนะครับ พังแก้วครับแม่พังแก้วมาถึงนี่ ยื่นหน้ามาไม่ต้องบอกครับผมรู้แล้วฮะ ขอโทษด้วยนะครับ ก็คือช้างเชือกนี้นะครับผมไม่อยากอยู่ใกล้นะฮะ ดุเหมือนกันนะครับ นะครับเอากล้วยครับน้องครับ เรียบร้อยนะครับพังแก้วนะครับ ระวังหลังเนอะตัวเล็กตีนห้าว <laughs> โลกกระตา อะไรครับตัวเล็กมาเอากล้วยตัวเล็ก สามหวีสามหวี ใครมาก็ได้กินนะครับใครมาช้าก็ไม่ได้กินนะฮะ
3 4 2พี่12 วินะ3 4ตัว
เอาไปเลยไปแบ่งให้แบ่งกันไปแบ่งกัน
เอาไปตึงเข่งแล้วไง
แล้วนับใส่เข่งไปก็ได้เหรอ นี่นะครับก็แบ่งกันไปนะครับ
ไม่ได้กินน้อยๆไว้ แก้วผมน้อยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเข่งมาส่งเนอะ โอเคนะครับ
ขอให้เฮงๆขอให้เฮงๆพี่
นี่ก็ ขอบคุณครับ
มันมาบนหรอ
โอ้ถ้าไปเมื่อเช้านี่มันจะเป็นยัง ไปก่อนมันเนี่ย กล้วยครับกล้วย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 
เด็กก็ ครบประสิทธิ์ ฮะ16เพลงอ่ะ16เพลงอ่ะ
<laughs> ครบจำนวนครับครบจำนวนครับ
ถาม
เอาไปเลย
ก็อีกแล้ว
แบ่งเลย นี่ครับ
อันนี้จิ๊บจิ๊บอยู่
เปิดอันนี้จิ๊บจิ๊บ มันมีมัดมือไว้แล้ว100 คิงอ่ะ
ออเดอร์มาก็100เพลง
สาม
ไปเลยครับ2หวี
หวี2 หวีมันน้อยไปแบ่งสามมาเลยสามมาเลย
หัวหน้าไปกินน้ำผมหน่อย ว้าว
ป้าห้ามเด้เนี่ยมันเนี่ยมาขวางเขาทางหูปเนี่ยมันเนี่ย ไปแล้วนะครับ อันนี้มันจะเป็นช้างที่แบบเดอะช้างนะครับ ไม่มีโซ่นะครับ ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับ อย่าลืมเอาตะกร้ามาส่งนะไอ้หนู <laughs> ครับ มาแล้วครับ ควานของล้านคำสีดอล้านคำนะครับไปเลยครับสามหวีน้องเอ้ย หมอให้ร้องเพลงหน่อยเร็ว ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อย ร้องเพลงดีๆร้องเพลงดีๆ เดี๋ยวฟังให้ด้วยเดี๋ยวร้องเพลงกันเร็ว ร้องเพลงดีๆ ครับดีๆร้องเพลงดีๆ นี่นะครับเป็นช้างแสดงนะครับร้องเพลงก็ได้นะครับ <laughs> ชื่อสีดอล้านคำนะครับ ช้างที่แบบ พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์มาเฮ้พ่อพันธุ์มาเฮ้ อันนี้เป็นช้างเป็นพ่อพันธุ์นะครับกำลังปั้นนะครับ กำลังขุนนะฮะ กำลังขุนนะครับ พ่อพันธุ์นะครับแข็งหรือยังครับ พ่อพันธุ์แข็งหรือยัง
อ้าวแน่นอนแข็งแล้ว
<laughs> อะไรแข็ง
ปิกาจูครับ
ปิกาจูใช่ไหม มากล้วยครับมากล้วย ปัญญานิรันดร์กุล <laughs> อันนี้ก็คุณปัญญานะครับ <laughs> มากล้วยนะครับมากล้วยนะครับ สามหวีสามหวี
เอาเดี๋ยวเอาตัวใหม่แล้ว เอาตัวใหม่แล้ว จอยก็ต้องมาสองวันแล้ว ต่อมาได้มาให้แปดเข้ามาได้
เลยครับ3 หวี3 หวีครับ อันนี้ก็ ควานใหม่นะครับมาขี่แม่คำตันเป็นแม่ของ พายโชคดีปางขวัญและก็พังคำแสนนะครับ แล้วก็พายขุนพลด้วย ขุนพลก็เป็นลูกนะครับตอนนี้ก็มี4 เชือกแล้วนะครับ
อันนี้นะเนี่ย เนี่ยขึ้นหรอ
ไปเลยครับ
อะไรบ้าง
คือวิธีการหอบหญ้านะครับ
สามหวีครับด้วย
ครับผม เดี๋ยวงวดหน้าได้กี่คนเข่งละ
ลุงมีชื่อไปตากอ้อยวะ ฮะยัง อ๋อยัง
นี่ก็เห็นไหมครับ แค่รถก็ดูแก่แล้วนะฮะคนจะขนาดไหนนะฮะ <laughs> กล้วยครับกล้วยครับ3 หวีครับ3 หวีครับ นี่ควานแม่วันเพ็ญนะครับแม่ ถึงจะอายุจะเยอะนะครับแต่ใจก็ยังเด็กอยู่เลยฮะ บุคคลท่านนี้ <laughs> วันนี้เราควานช้างเรานะครับก็จะไปตัดอ้อยกันนะครับ ที่ แม่แตงนะครับ ไม่ให้แม่แตงใกล้ๆกับเจดีนะครับเจดีแม่ครัว มาครับจอห์นนี่วอลเกอร์ มากล้วยครับจอห์นนี่วอลเกอร์ไอเรียกล้วยอะไร3 หวีจอห์นนี่วอลเกอร์
น้ำขึ้นก่อน
จอห์นนี่วอลเกอร์ สวัสดีค่ะไอ้ยูยี่ <laughs> ชื่อพังเดือนชื่อพังเดือนเพนนะครับ ใช้กล้วยให้จาน นี่ก็ควานสีดอกองคำนะครับ กล้วยกล้วย3 หวี3 หวี นี่นะครับก็ไปแล้วนะครับ ไอ้ยี่เฮ้ยยี่ ฆ่ากันเร็วฆ่ากันเร็วฆ่ากันเร็ว สุดยอดนะครับจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บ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  โอ้ย ไป ไป ไปไปไปพอแล้วแบ่งกันเร็ว ไอ้ก๊อกหักเอาเว้ยไปยี่ไป หมดไปแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ยังไงก็ที่เหลือนะครับผมก็จะ แจกให้หมดนะครับ ยังไงก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ สำหรับค่าอาหารนะครับ แจกแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ